ทุกคนเห็นปะเห็นอะไรไหม อันนี้จะเป็นมุมแรกนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับในคลิปหรอก แต่ว่าเราจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะฮะสำหรับด่าน Pearl นะครับผม เนี่ยเห็นไหม
No way, we're the same.
<laughs> นั่นแหละ
เอาเห็นหัวด้วยเหรอ
เห็นสิ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ชอบมาแอบตรงนี้ก็ต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ นั่นแหละฮะ ใครที่แอบอยู่นี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมุมของคนที่ยิงนะฮะ
เนี่ย
ดูนะฮะทุกคน เห็นไหม ไว้เห็นพี่ยัง
ไม่เห็นไม่เห็นสักนิดนึง
นั่นแหละ นั่นแหละครับ ใครที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องระวังนะฮะ อันนี้สำหรับใครที่ชอบยืนชิดกำแพงนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแมปนี้นะ เป็นแมปไหนก็ได้ ใครที่ชอบแบบนั่งแอบข้างกำแพงอะต้องระวังไว้ให้ดี ถ้าเป็นกำแพงสั้นแบบนี้ยิ่งต้องระวัง เพราะว่าเวลาที่ศัตรูเขาเดินมานะฮะ เขาจะเห็นคุณก่อนนะครับ อันนี้ไว้เห็นพี่ยัง
ไม่เห็น
เห็นนี้เห็นยัง
ไม่เห็น
ยังไม่เห็นอีกเหรอ
ไม่เห็นเลย
อันเนี้ย
เห็นนิดเดียวเห็นขา
ตอนนี้เห็นไหม
ไม่เห็น
นั่นแหละฮะ ทำไมเราถึงบอกให้ระวัง แล้วมันไม่ใช่แค่มุมนี้นะ ไว้เราไปอยู่มุมนั้น
Here.
อันนี้ไว้เห็นพี่ไหม
ไม่เห็น
อันนี้เห็นไหม อันนี้ก็ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่เห็น
อาจจะงงนะว่าทำไมถึงไม่เห็น เดี๋ยวเราไปยืนเทียบให้ดู อ่ะ ไว้ลองไปยืนดู ทุกคนเห็นไหม มันเป็นมุมแบบนี้เว้ย ใครที่ชอบมาแอบตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ เพราะว่า นั่นแหละ ถ้าเป็นกำแพงยาวนะครับ เราจะไม่เริ่มแบบว่าเห็นพร้อมกันแล้ว อันนี้ไว้เห็นพี่ยัง
แล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
อือฮึ
นั่นแหละฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่า ทำไมกำแพงสั้นเราถึงไม่ควรยืนชิดกำแพง ผมเรียกถูกไหมกำแพงสั้น ขอเรียกว่ากำแพงสั้นแล้วกัน กำแพงแบบนิดเดียวอ่ะ ไม่จะเป็นพวกแบบหลังกล่องหรืออะไรต่างๆ อันนี้ก็ต้องระวังนะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบเริ่มยาวไปเงี้ย เราก็จะเห็นพร้อมกันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีแค่นี้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ เผื่อใครยังไม่รู้หรือใครที่มองข้ามก็ระวังกันไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะแบบมาเพิ่มเติมให้อีก สนุกไหม นั่นแหละฮะ ส่วนวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
Get out of my way!
ไว้เจอกัน